มีสิ่งที่สงสัยอยู่ในใจใช่ไหมคะ Pick A Card วันนี้จะชวนทุกคนมาดูคำตอบค่ะ แค่ตั้งคำถามที่คุณสงสัยอยู่ในใจ และมาดูกันว่าใช่หรือไม่ฝากไลค์แชร์ subscribe ซุปแตงให้ควีนด้วยนะคะกองที่ 1 wait บางครั้ง not yet เป็นวิธีการที่จักรวาลกำลังจะบอกคุณว่าเตรียมตัวให้พร้อม เพราะหนทางกำลังจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากนั้นช่วงเวลาของคุณก็จะมาถึงอดทนไว้ก่อน What's meant for you won't pass you by กองที่ 2 abundance say yes to the opportunity ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตโอกาส หรืออะไรใหม่ๆ ความสุขเปิดใจรับความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่รอบตัวคุณในตอนนี้ และเฝ้าดูโลกของคุณที่รุ่งโรจน์กองที่ 3 improving your health ใช่สำหรับสิ่งที่เป็นเชิงบวก และแอดไม่ใช่สำหรับสิ่งที่เป็นเชิงลบ ในช่วงนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือการเยียวยาตัวเอง และรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดี เพื่อเตรียมรับสิ่งดีๆ ที่มีความสุขที่เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ กด yes ให้คุณสมหวังในทุกสิ่ง และถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตก็หลังไมค์มาปรึกษากับควีนได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ